วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำเมนูแปลกอร่อยและมีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะมาทำเมนูมะละกอผัดไทย ซึ่งทำมาแล้วรสชาตินั้นอร่อยมากเลย และเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างมากทานแล้วไม่อ้วน มาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมมะละกอ แล้วขูดมะละกอเป็นเส้นยาวๆแบบนี้นะคะ มะละกอนั้นควรจะเป็นมะละกอที่ดิบนะคะ ขูดเป็นเส้นยาวๆ ลักษณะเลียนแบบเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ นี่คือมะละกอ ต่อไปนะคะ เตรียมแครอท แครอทเราก็ขูดเป็นเส้นฝอยๆยาวๆแบบนี้เหมือนกันนะคะ เพราะเราต้องการให้แครอทมีความยาวเลียนแบบเส้นก๋วยเตี๋ยวอีกเช่นกัน ต่อไปเต้าหู้นะคะ เต้าหู้แข็ง เอามาหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมเล็กๆยาวๆลักษณะแบบนี้ แล้วก็นำไปทอดให้เหลืองกรอบ วิธีการทำต่อไปนะคะ นำกระทะตั้งไฟใส่น้ำมันไปพอประมาณนะคะ ใส่น้ำมันไม่มากตามตัวอย่างของเรา พอน้ำมันร้อนเสร็จแล้วเทไข่ใส่ลงไป ใช้ทัพพีนะคะ ตีไข่ให้แตกหรือว่าคนไข่ให้แตก ไข่นี้เราจะคนแล้วก็คั่ว เรียกว่าลักษณะว่าคั่วไข่ให้หอม ให้ไข่นั้นเหลืองหอมนะคะ พอไข่สุกเหลืองหอมดีเสร็จแล้ว เราตักใส่จานนะคะ ตักใส่จานออกไว้ก่อน หลังจากเราเอาไข่ออกจากกระทะแล้ว ใส่น้ำไปครึ่งแก้วนะคะ ใส่น้ำไปครึ่งแก้วแบบนี้เลย พอน้ำเดือดดีแล้ว ใส่น้ำตาลทรายลงไป2ช้อน น้ำตาลทรายนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ2ช้อน หลังจากใส่น้ำตาลทรายลงไปแล้ว ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำมะขามเปียกก็2ช้อน หลังจากนั้นใส่น้ำปลานะคะ ตามด้วยน้ำปลา น้ำปลาเราก็ใส่ลงไป2ช้อนเช่นกันนะคะ คือน้ำตาลทราย2ช้อน น้ำมะขามเปียก2ช้อน น้ำปลา2ช้อน สรุปง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วคนให้เครื่องปรุงนั้นละลาย พอเครื่องปรุงเราละลายเดือดแบบนี้ดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็นำนะคะ นำเต้าหู้ที่ทอดกรอบใส่ลงไป ผัดให้เข้ากัน ให้น้ำกับน้ำเต้าหู้นั้นซึมเข้ากัน เพราะว่าเต้าหู้ที่เราทอดไว้มันจะแข็งไม่ต้องกลัวเละนะคะ ให้น้ำที่ปรุงรสนั้นซึมไปในน้ำเต้าหู้ เสร็จแล้วตามด้วยแครอท ใส่แครอทลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเส้นมะละกอ ตามด้วยถั่วงอกนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน อันนี้พอเวลาเราคลุกเคล้าให้เข้ากันไม่ต้องใช้เวลานานนะคะ ประมาณแค่สัก2นาทีก็พอนะคะ คือเราจะไม่ให้มะละกอสุกมาก จะไม่ให้แครอทสุกมากนะคะ จะทำให้เส้นมันเละไม่อร่อย เราต้องการให้เส้นกรอบ ตามด้วยไข่นะคะ ไข่ที่เราคั่วสุกไว้เมื่อสักครู่นี้ แล้วก็คนทุกอย่างส่วนผสมทุกอย่างนั้นให้เข้ากัน หลังจากคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเสร็จแล้วนะคะ เราปล่อยให้เดือดประมาณสัก2นาทีเราก็พอแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราใส่ต้นหอมนะคะ ใส่ต้นหอมที่หั่นเป็นท่อนๆลงไป ใส่ต้นหอมลงไปเลยนะคะ หลังจากใส่ต้นหอมลงไปเสร็จแล้วคนคลุกเคล้าให้เข้ากัน พอต้นหอมคนคลุกเคล้าเข้ากัน แค่นี้เราก็ปิดไฟตักทานได้เลย เวลาปรุงรสถั่วลิสงหรือเครื่องปรุงต่างๆ เราจะใส่ข้างนอก บางคนบอกว่าผัดไทยทำไมไม่ใส่ถั่วลิสง เราจะใส่ข้างนอกนะคะ ถ้าใส่ลงไปตอนนี้จะทำให้เส้นผัดไทยของเรานั้นไม่สวยนะคะ ไม่กรอบน่าทาน เราต้องมาใส่เครื่องปรุงข้างนอก เครื่องปรุงนั้นก็ปรุงรสตามชอบ แต่สำหรับของเรานี้กำลังรสชาติกำลังกลมกล่อมพอดีนะคะ เมนูนี้เป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะคะ ไม่มีแป้ง ไม่มีคาร์โบไฮเดรตนะคะ มีแต่โปรตีน ไขมันบ้างเล็กน้อย แล้วก็ผัก ทานแล้วช่วยในการขับถ่าย ทำให้เราไม่อ้วน อย่าลืมนะคะ ดูแล้วอย่าลืมไปทำทานกัน ถ้าชอบวิธีเมนูใหม่ๆของเรา อย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือกดแชร์ส่งต่อให้กับเพื่อนๆ พบกับเมนูเพื่อสุขภาพของเราในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ